ถ้าเราทำสม่ำเสมอนะเราไม่ได้ทำผิดนะคะ จิตมันจะเข้าบ้านขึ้นเรื่อยๆมีเป็นช่วงๆมันจะรู้ด้วยตัวเองได้ ถ้าเราจำจิตที่เข้าบ้านได้เนี่ยพอมันออกนอกจากบ้านไปเนี่ยมันจะรู้ได้เอง นะคะลองดูว่าเข้าบ้านมีสองแบบคือจิตที่เป็นจิตผู้รู้สัมมาสมาธิเนี่ยมันมาได้สองทางอันนึงเนี่ย ใช้วิธีหลวงพ่อนะจิตหลงแล้วรู้จิตหลงแล้วรู้จิตจะตั้งมั่นเป็นช่วงๆจิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่เข้าบ้านนั่นแหละแต่ว่าขณะที่ หลงแล้วรู้มันจะเกิดขึ้นสั้นๆทีละขณะเนี่ยทีนี้ถ้ามันเกิดบ่อยหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้บ่อยๆมันจะเหมือนเรามีความรู้ตัวเนี่ยนะที่ด้วยต่อเนื่องยาวนานมันเป็นกำลังของสมาธิเนี่ยเกิดจากการที่หลงแล้วรู้อีกอันนึงเข้าอีกทางคือเข้าทางสมถกรรมฐานนะคะทำสมาธินะจนกระทั่งมันเข้าฌานสองได้ นะก็คือตัว ฌานที่หนึ่งมันมี วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาใช่ไหมอย่างเราสมมติเราพุทโธพุทโธแล้วใจเราสงบนะมีความ สงบขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นฌานหนึ่งนะอันนี้ยังไม่มีจิตผู้รู้แต่นี้พอเราพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆพอจิตมันเริ่มสงบมันทิ้งพุทโธ มันทิ้งตัววิตกวิจารไปมันมีปิติมีความสุขเกิดขึ้นมีความสงบเกิดขึ้นตรงนี้จิตผู้รู้เกิดจิตผู้รู้ตัวนี้เนี่ยคือใจที่ตั้งมั่นถึงฐานนะคะตัวเดียวกันเลยแต่ว่ามาคนละทางการทำสมถกรรมฐานก็มีข้อดีคือตัวจิตผู้รู้เนี่ยมันจะมีกำลังมากมันจะอยู่ได้นานนะคะอย่างเวลาที่เราทำความสงบแล้วจิตรวมลงมามีใจที่เป็นผู้รู้อยู่นะตรงนี้มันจะอยู่ได้นานมีกำลัง นะถ้าเราเคยนั่งสมาธิแล้วจิตรวมเข้าไป จิตเราเนี่ยตรงนั้นเข้าบ้านเต็มที่ถ้าเราจำได้นะคะต่อไป จิตมันเป็นยังไงมันไม่เข้าบ้านมันจะเปรียบเทียบความแตกต่างได้ นะก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้มันไม่เข้าบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องเคยเข้าพักจริงๆถึงที่ ถ้ายังไม่ถึงที่นะมันก็ยังแสดงว่ายังภาวนาไม่พอ หรืออาจจะภาวนาไม่ถูก มีสองอย่างนะแต่ถ้าหากว่าเราทำถูกนะอย่างเช่นเราทำด้วยใจธรรมดานะคะทำกรรมฐานไปเรื่อยๆสบายๆจิตที่ตั้งมั่นมันจะค่อยๆเกิดขึ้นแล้วเราจะวัดด้วยตัวเองได้ นะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เริ่มภาวนาเลยจะรู้ๆอยู่หรือทำนิดๆหน่อยๆทำไม่พอมันไม่เข้าบ้านสักทีตรงเนี้ยมันจะเริ่มสับสนแล้วเอ๊ะอันไหนคือสิ่งที่ถูกนะนั่นเนี่ยพวกเรายังจำเป็นนะ ที่จะต้องทำสม่ำเสมอคือมันต้องมีการลงทุนจริงๆคือทำสม่ำเสมอทำด้วยใจธรรมดาสม่ำเสมอต่อเนื่องช่วงหนึ่งน่ะ มันจะได้จิตที่ตั้งมั่นให้เราเห็น นะอันนี้ก็จำเป็นพอเรารู้เราเห็นจิตที่ตั้งมั่นบ่อยๆแต่มันจะจำได้ นะอันนี้นะมันไม่เข้าบ้านนะอะไรเงี้ยมันจะรู้ได้เองรู้มันจะจำได้อะอย่างนั้นนะคะให้มันมีสอง สองทางที่เข้ามานะคะแต่จริงๆจิตเหมือนกันผลน่ะเท่ากัน นะ สองอันนี้ต่างกันไม่ต่างกันเลยเท่ากันแต่มาคนละทางแต่มาแบบหลวงพ่อมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าตัวสติเนี่ยมันจะไวเพราะฉะนั้นหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ว่าสติของพวกเราเข้มแข็งตัวสัมมาสมาธิตัวนี้ก็เข้มแข็งด้วย นะ ส่วนอันนั้นเนี่ยมันถ้าเป็นอารัมมณูปนิชฌานเนี่ย บางทีมันก็จะพร้อมที่จะเคลิ้มพร้อมที่จะเข้าไปจมแช่อยู่กับความสุขความสงบอันนั้นได้นะสองตัวนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันอารัมมณูปนิชฌานที่จิตตั้งมั่นและรวมเข้าไปเนี่ยจิตเขาได้พักลึกลึกกว่าแต่ขณะที่หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้มันไม่ได้พักเต็มที่มันจะพักนิดหน่อยนิดหน่อยเงี้ยนะจะไปแบบ ต้องเดินทางตลอดเวลาส่วนถ้าทำสมถะแบบนั้นได้มันก็จะได้พักโรงแรมเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือความมันมีความต่างแล้วมีข้อดีกับข้อเสียเนี่ยแตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะเราเลือกไม่ได้เพราะบางคนทำสมถะไม่ได้เลยบางคนทำสมถะได้แม่แนะนำว่าให้ทำสมถะด้วย จิตจะได้พักเต็มที่นะแล้วเราจะภาวนาด้วยความสดชื่นแต่เราแบ่งเวลาไว้นะเราไม่ทำสมถะทั้งหมดทำสมถะให้พักนิดนึงนะแล้วแบ่งเวลาไว้ จิตนี้แล้วรู้จิตนี้แล้วรู้เราจะได้ทั้งสองอย่างนะคะแล้วก็ มันได้พักเต็มที่ด้วยแล้วก็มีกำลังที่จะดูกายดูใจได้อย่างสดชื่น นะพวกที่ทำสมถะไม่ได้เลยเนี่ยมันจะแห้งแล้งนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ก็ไปได้เหมือนกันแต่ต้องอดทน